แผ่นเสียงตากระต่ายลำชมเห็ด โอ้ โอ้ละนอ ดึกพอดีเด้อจงปานี้เอาหน่อย โอ้ละนอ นวลเอ้ย เดี๋ยวนี้มาไลหมูเฮ็ดที่มันเกิดตามโคกว่าเฮ็ดล่างโงกมันเกิดเป็นฟุ้งป้าแหล่ลุงเก็บเป่าใส่ตาเฮ็ดล่างอาเจ้ายาสู้เอามันเป็นเห็ดเมาเฮ็ดวินเห็ดเบื่อหันบ่เสือกะลองเบิ่งเด้อคนละแต่เฮ็ดตามนหนามุมนาเมาเฮ็ดเพิงเขาเพิงแง่เพิงถามละคอนที่มานคอนคุงคอนศาสตร์เฮ็ดคอนบากคอนกอคอนยังละก็เกิดตามทางเฮ็ดดินลังแหล่บ่ขี้เพเฮ็ดปวกกินหอมคอนขายอมเฮ็ดโบดเหนืออ่อนใส่ปลาซ่อนเกินมามันดีแล้วเอาผักที่ผักใส่มาเมื่อเฮ็ดหน้าเมื่อเฮ็ดตามันหุ่นเกินว่ามันมึนทึนเฮ็ดทันนำมาหลายทุกผาเฮ็ดอยู่น้ำดงแล้วก็เกิดตามพงเฮ็ดไผ่เฮ็ดไผ่เฮ็ดก็ใหญ่ก็หน่อยพอกินอยู่ในดินพอนั่งพอไฟบ่ขี้ลายหนึ่งใส่ปลายอ่อนแล้วแกงเฮ็ดคอนก็อย่าลืมยอดคามันกาเสบพอว่าละแต่บ่ปานลาบหัวแกงใส่บัวใส่ตอนปลาซ่อนให้มันสีห่อนห่อนพออยู่พอกินแกงเฮ็ดดินใส่ผักอบเอบมันก็เสบอร่อยพอสันพอสำคัญให้พากันสังเกตเห็ดที่มันเกิดเหตุมีมากเหลือหลายหาที่บันลาใหญ่ออกเป็นภาคภาคเฮ็ดลางาตัวต้นสำคัญนั่นกระดอกคล้ายกันกับเฮ็ดลางโงกมันก็เกิดอยู่โคกปนหมูเฮ็ดดีสินบ่มีทางไหนมันเกียงบอกให้เสียงเป็นสีหุยหายแล้วลังดอกกายเป็นสีฟ้าอ่อนตั้งตู่ตอนมันเอาคนตายบ้านกระจายตายไปตั้งแต่จนมาเพศแยกธาตุลองดูสีบุญสู้ให้เจ้าคือทำเฮ็ดบานคันดอกสีเหลืองเหลืองมันก็ตั้งตู่เมืองมันลาศาสตร์เบื่อเฮ็ดเสียงเหงือเฮ็ดทางดังเหเกิดตามเจเฮ็ดดังขี่แกบเมาเลียแบบแลบลิ้นปูลูเฮ็ดเลือดขี่หมูเสียงห่มขี่มาลังคนมาแต่ปัวแกงป่าพันลังคนได้ลงพาคาวาบ่ทันได้สั่งย่างเฮ็ดเลือดเกิดกองขี่ควายแล้วหัวพอรวยกับเน้นหน่อยหน่อยบัดเฮ็ดเลือดได้ต้อยแก่พาซาบงบัดได้ลงฟังดินหลากหลากอย่าสู่เห็นแกอยากมากกลัวความตายเฮ็ดเขาขายอยู่ตามตลาดเฮ็ดอุบาทมันเบื่อมันเมาแล้วอย่าสู้เอามาแกงใส่หม้อสันเคยพอมาแล้วหลายหนผู้ลังคนปลาโตปลาเนื้อจนได้ขวดขี้เสื้อกินไตน้ำเคยอย่าฟังเคยก่อนเฮ็ดนี่แปลกผิดให้มันแล้วแหลกเสียก่อนจังแกงแล้วอย่าได้แห้งเห็นแก่ความอยากขอคำเขียนของดื้อตองตำลา